สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CEEMEAGAME นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็น ต่อเนื่องนะครับจากแนะนำเกม Smash Legends นะครับ วันนี้เราจะมารับชม เกมเพลย์ของ Smash Legends กันนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะกำลังเข้าเกมอยู่ครับ
Mode switching functions. No problems here.
ก็นะครับเกม Smash Legends นะครับ โหมดหลักๆนะครับในการเล่นก็จะเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อสอง สามต่อสามนะครับโดยลักษณะเกมที่หลักๆที่ใช้เล่นก็จะมีโหมดยึดดินแดนกับโหมดทีมทัชดาวน์นะครับ เดี๋ยวไปเราเราไปรับชม โหมดทีมทัชดาวน์กันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับ หาห้องหาห้องหาห้อง ลักษณะโหมด ทัชดาวน์นะครับเราก็จะต้องวิ่งเข้าไปที่
Go, Bunny Bunny.
จุดไปจนจุดสุดท้ายจะมีให้ยึดจุดสามจุดนะครับไปจนสุดท้ายของฝั่งศัตรูนะครับ ผมเล่นเป็นตัวแท้งนะครับ เราไปกับน้องผู้หญิงนะครับ
And a fun party.
จะมีตัวเลื่อนๆอยู่นะครับเราก็ต้อง อยู่ในวงเลื่อนๆให้วงมันหมุนจนครบนะครับมันก็จะเลื่อนไปจุดถัดไปนะครับ ฝั่งศัตรูก็ไปยึดฝั่งเราแล้วนะครับ เราก็ต้องมากันนะครับอย่าไปเลนเดียวนะครับใครยึดจุดสุดท้ายได้ ก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ
Let's have a party.
อือหือเคาะเข้าไปครับ
My landmine.
อือหือ ผมโดดนัวมากครับ
My inventions never
กองไว้ตรงนี้หมดเลย ตอนนี้ฝั่งนู้นตายไปสองตัว เราพยายามยืนอยู่ในวงนะครับ
Great job, Bunny Bunny.
ใช้ท่าอัลติเมท ตัวแมวนี่ฟันแรงจริงครับ โอ้ยเลนบนของเราไปจุดสุดท้ายแล้วครับจะแพ้แล้วครับ โอ้ยไม่มีใครกันเลยครับ โอ้ยจะแพ้แล้ว
Landmines are perfect.
ดีนะมากันกันทัน เกือบไปแล้วครับเนี่ย
Let's have a party.
ต้องดันข้างบนบ้างนะครับ อืมผมเก็บโดนัทอัปเกรดตัวเองได้ตัวจะใหญ่ขึ้นนะครับ ลักษณะในแมปก็จะมีไอเทมให้เก็บตลอดเวลานะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดสุดท้ายแล้วครับถ้ายึดได้ก็จะผู้ชนะนะครับ จะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยฝั่งนู้นเขาก็จะยึดเราอยู่ โอ้ยไม่ไหวนัวกันมากนะครับ โอ้ยโดนแมวฟันตาย จุดเกิดใหม่ เดี๋ยวเริ่มกันใหม่นะครับกำลังจะฟื้นแล้วครับฝั่งนู้นลุกมาแรงมาก ตอนนี้สีฟ้าเราไปทั้งสองเลนเลยนะครับ ผมมาเก็บเลือดแป๊บหนึ่ง มาถึงนี่แล้วครับถึงจุดสุดท้าย แหลกมากตอนนี้ โดนฟันตลอดเวลา ผมจะต้องไปเล่นบนหน่อยครับ อือหือ ยังเกาะอยู่ยังไม่ร่วงนะครับ
Second to none. Great job, Bunny Bunny.
โอ้ยต่อยอีกแล้ว แพ้แล้วครับ ฝ่ายศัตรูยึดได้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นรูปแบบโหมดทีมทัชดาวน์นะครับก็จะยึด จุดไปเรื่อยๆจนถึงจุดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปลองโหมด ต่อไปกันนะครับ
Mode switching.
เดี๋ยวเรามาลองโหมดยึดดินแดนกันนะครับ โหมดยึดดินแดนจะเป็นลักษณะ จุดเราจะต้องยึดจุดตรงกลางนะครับพอเราไปยืนอยู่จุดตรงกลางได้นะครับก็จะมีการหมุนนับรอบนะครับใครครบสี่แต้มสี่คะแนนก่อนนะครับก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ เดี๋ยวหาห้องหาห้องแป๊บหนึ่งนะครับ คนไม่ค่อยมีมาแล้วครับ โหมดยึดดินแดนนะครับซึ่งเป็นโหมดเดียวกับที่ใช้ในการลงแรงนะครับ อันนี้เป็น สนามบินอวกาศนะครับ จะยากนิดนึงนะครับฉากจะเลื่อนไปเลื่อนมาได้ด้วยนะครับ แหลกมากแล้วครับไม่รู้เพราะว่าอัดวิดีโอด้วยไหม เราก็ต้องพยายามไปอยู่ในวงนะครับจะมี รอบนับเห็นไหมครับอยู่ข้างบนแล้วนะครับตอนนี้สีแดงจะครบหนึ่งรอบ ก็จะได้เป็นหนึ่งแต้มนะครับ โอ้โหผมตายแล้ว ฝั่งนู้นโหดเลยจริงๆครับ
One down.
อันนี้มันแหลกมาก ตอนนี้สนามเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ โอ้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  จะล่วงแล้ว ตอนนี้มันแหลกมากนะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไร ก็พยายามโยนระเบิดสตันช่วยเพื่อนอยู่นะครับ เลือดเหลือน้อยมากนะครับ แพ้อีกแล้วครับ โอ้โห วันนี้แพ้สองนัดรวดนะครับ ก็อันนี้เป็นรูปแบบที่นำมาให้ดูนะครับ เป็น gameplay ของ Smash Legends นะครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะสนุกกับเกมนี้นะครับ ขอบคุณครับ